โอ้ โอ้ยรอบนี้พี่น้อง โอ้ <laughs> แม่ขอถ่ายคลิปหน่อยเด้อจ้า
จ้า
ปลาซิวอิหยังเนี่ยแม่
ปลาซิวแก้ว
อุ้ยตัวงามขนาด แม่ยกโดนไปเนี่ยค่ะ
ยกของเที่ยงน่ะ
ได้ตั้งหลาย ปลาซิวแก้วพี่น้อง ปลาซิวแก้ว สดๆงามงาม อันนี้เรายกสะดุ้ง เดี๋ยวคุณมัน
บอกลางบาทก็ถูกหลายลางบาทก็ถูกน้อย
จ้า เป็นตาม่วนเนาะแม่
ค่ะ
งามงาม แม่เอาไปขายบ่จ้า
จ้า เพิ่นขายโลละ100ว่าซั้น
โลละ100เด้อพี่น้อง สดๆใหม่ๆยังงาม ได้มาอีกแล้ว เดี๋ยวถ้าเบิ่งแม่เลาเท เอาลงแป๊บเดียวแล้วเพิ่นก็ยกขึ้นนะคะ อันนี้ปลาหยังคะแม่
ปลาคาบของ
อ๋อ ปลาคาบของ โตใสคัก นี่ค่ะบรรยากาศที่หมู่เพิ่นยกสะดุ้งนะคะ ตอนนี้เอ็มอยู่ ประตูน้ำกุดแคนแม่นบ่แม่
จ้า ประตูน้ำกุดแคน
ประตูน้ำกุดแคนนะคะ มีทั้งแหทั้งสะดุ้ง เต็มไปเบิดเลยค่ะ โอ้ แต่ว่ามื้อนี้ที่เอ็มมาเอ็มรู้สึกว่าแบบ คือจั่งที่เพิ่นหาปลาน่ะคนบ่ค่อยหลายอะค่ะพี่น้อง
ปลามันบ่ค่อยถูก คนเลยบ่ค่อยมาปานใด
มันขึ้นกับหยังแม่ เพิ่นปล่อยน้ำบ่คะมันจั่ง
น้ำมัน เพิ่นปล่อยน้ำ
อืม
บัดนี้ น้ำมันหลายแล้ว ปลามันก็ซ่านไปทั่ว
อ๋อช่วงนี้เพิ่นปล่อยน้ำเด้อค่ะเพิ่น
โอ๊ยเบิ่งยอด่างนั่นปลาขาวสอยศอกพู้นน่ะ
อืม ที่เพิ่นพายเรือหว่านแหอยู่ตรงกลางก็มีค่ะพี่น้อง นั่งเบิ่งเพิ่นยกสะดุ้งเพลินเพลิน <chuckles> อุ๊ยอุ๊ยมันได้ตัวใหญ่
โอ้ย <chuckles>
ถูกแล้ว พ่อเลาถูกปลาแล้วน่ะ
ยกขึ้นมาหิวร้อนกับพ่อเพื่อน
ปลาขาวนะคะ
โอ้ยมันก็ได้หลายแล้วนะ จ้ะ
เดี๋ยว
บ่แม่นจวนเวลาติบ่แม่นบ่าย 3
จักโมงแล้ว
จวนเวลากลับบ้าน
สะดุ้งของแม่เพิ่นก็ซื้อแบบสำเร็จมา แล้วเพิ่นเอามาหยิบเป็น อั่น ผ้ามุ้งเขียวใส่ตรงกลางเนาะค่ะ มันก็จั่งค่อยสิอยู่ปลาซิวแหมพี่น้อง นี่เลาเฮ็ดดีดี ได้ปลาซิวเลาก็ใส่กะต่า เอ็มสะออนปลาซิวเลา สดคัก เต้นโด่งเด่งโด่งเด่งอะ เป็นตาหมกแซ่บ เบิ่งอีกก่อน โอ้ย ลุ้นรอบนี้ อืม <chuckles> เลายกสะดุ้ง มาเบิ่งแม่เลายกสะดุ้งนะคะ เทปลาซิวให้เลา
ตัวงามขนาด ใสปิงเลยครับ
อืม
เป็นแนวตัก
ปลาซิวแก้ว
ปลาซิวแก้วปลาซิวซุมนี้มันสิบ่ขมคือเราปลาซิวนาเรา
ปลาซิวแก้ว อืม
ได้เครื่องกระต้าครับ
แถวบ้านเราบ่มีเนาะ เราบ่เคยเห็นแบบนี้ มันมี อยู่บ้านเรามันจะเป็นปลาซิวหางแดง ปลาซิว อั่น
ปลาซิวทุ่งนา
ปลาซิว
ปลาซิวหางแดงปลาซิว
แม่นจ้ะปลาซิวอ่าว ปลาซิวทุ่งนา หางแดง
อันนี้มันปลามันก็ขึ้นมาตั้งแต่คลองพู้นเนาะ
อันนี้เพิ่นเอาไปเฮ็ดปลาจ่อมเป็นตาแซ่บเนาะแม่ เฮ็ดได้อยู่แม่นบ่คะ เฮ็ดปลาจ่อมได้บ่
ได้คือกัน
ว้าย แตกซัวๆเลยพี่น้อง ว้า ยกขึ้นแต่ละบาทเป็นตามันคักเนาะค่ะ
นี่มันถูกน้อยกว่า เอ๊ย มัน อั่น อย่างซุเที่ยนี่เพิ่นได้เป็นถ้วยพู้นน่ะ
ป๊าด
เที่ยละบาท
อยากเห็นแบบนั้นเนาะ แต่เห็นส่ำนี้เอ็มก็สะออน <chuckles> บ่เคยเห็น บ่เคยมายกสะดุ้งจักเทื่อแหมค่ะ เอาก้อนหินคาไหล
โอ้ยรอบนี้ได้หลายครับ
อืมเบิ่งแหน่เต้นสวดๆอยู่
เป็นเด้งๆๆครับลงไป
บ่